การตื่นในเชิงพุทธศาสนา มิได้หมายถึงการตื่นลืมตามองดูสิ่งต่างๆ แต่หมายถึงการตื่นจากความโลภ ความโกรธ ความหลง ตื่นจากความทุกข์ ความเจ็บปวด ตื่นจากกิเลสและอวิชชาที่ครอบงำชีวิต การตื่นนี้ หาได้ต้องใช้ปาฏิหาริย์หรือของวิเศษใดๆไม่ ครูบาอาจารย์เก่งกาจเพียงใด ก็มิอาจส่งศิษย์ไปสู่ฝั่งอันรู้แจ้งได้ หากศิษย์ผู้นั้น ไม่ลงมือปฏิบัติกับจิตของตน สติจึงเป็นทั้งมรรคและผล เป็นทั้งวิธีคิดและหนทาง ซึ่งจะทำให้เรา ได้เผชิญหน้ากับความจริงแห่งชีวิต จิตของเรา จึงทำหน้าที่ เสมือนยามเฝ้าประตู ประตูหนึ่งคือทางเข้า อีกประตูหนึ่งคือทางออก จิตทำหน้าที่เป็นยาม ขณะที่มีความรู้สึกนึกคิดจำนวนมากมายเข้ามาและออกไป แต่ทั้งการรับรู้ ความรู้สึก หรือการนึกคิด ต่างก็เป็นสิ่งเดียวกัน เวลาเราโกรธ ตัวเราก็คือความโกรธนั้นด้วย เวลารู้สึกมีความสุข ตัวเราก็คือความสุขนั้นด้วย เมื่อมีความคิดใดๆเกิดขึ้น มันจึงเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา เมื่อเราไม่รู้ตัว ไม่รู้ทันความรู้สึก หรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิต เราจึงตกเป็นทาสของอารมณ์ ตกเป็นทาสความคิดของตัวเอง ความสำคัญ จึงไม่ได้อยู่ที่การตั้งหน้าตั้งตา ขับไล่ความคิดหรือความรู้สึกที่เราไม่ชอบ หรือไม่ปรารถนาให้ออกไปด้วยการแสร้งว่าไม่รับรู้ หรือไม่มีอยู่ แต่เราต้องรู้ทันความคิดนั้นๆ รู้ทันการเกิดดับของอารมณ์ ซึ่งไม่ได้เป็นสิ่งที่ถาวรตลอดไป การเฝ้าสังเกตจิตของตนเอง ไม่ใช่การแบ่งแยกตัวตนออกจากความคิด ไม่ใช่การขับไล่ความคิดออกจากตัวตน แต่คือการสังเกตจิตของตนอย่างมีสติ จนจิตนั้นเกิดอิสระขึ้นในใจ จนจิตนั้นไม่ถูกครอบงำจากความคิดหรืออารมณ์ต่างๆอีกต่อไป แต่การสังเกตจิตของตนเองอย่างมีสติ จะทำให้เกิดอิสระขึ้นในจิต จนจิตนั้นไม่ถูกครอบงำจากความคิดหรืออารมณ์ต่างๆอีกต่อไป การตื่นที่แท้จริง หาใช่สิ่งพิสดาร แต่เป็นสิ่งที่คนธรรมดาทุกคนสามารถทำได้ หลับไปเพราะความหลง ก็ตื่นขึ้นมาใหม่ได้ด้วยสติ โกรธไปเพราะความเกลียด ก็สามารถกลับมาให้อภัย และใช้ความเมตตาแก้ปัญหาได้ ทุกข์ใจเพียงใด ก็สามารถผ่านทุกข์นั้นไปได้ ด้วยการยอมรับและเข้าใจความจริง แบกหนักหากรู้จักวาง ก็เบาได้ ปล่อยวางได้ จะปล่อยหรือไม่ปล่อย จะวางหรือไม่วาง หาใช่ใครที่ทำแทนเราได้ มีแต่เราคนเดียวเท่านั้นที่ต้องรู้ และต้องทำด้วยตัวเราเอง